วันนี้นะครับเป็นวันที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอคอยมานานมากนะครับกับวันปล่อยเพลง On the Ground นะครับผมของ Rose นะครับซึ่งอันนี้เป็นผลงานโซโล่นะครับผมคือ ก็วันนี้นะฮะเราจะมาทำ reaction กันนั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปลงไปแล้ว 7 ชั่วโมงนะฮะซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับพอดีตื่น5 โมงเย็นนะครับผมคนเขาก็คงดูกันทั่วโลกแล้วนะแต่ว่าเรายังไม่ได้ดูไงวันนี้ผมจะมาเก็บบรรยากาศนะครับ first reaction ของผมนะครับผมว่าเฮ้ยดู MV นี้แล้วจะรู้สึกยังไงเนี่ยทำไมผมถึงรู้สึกว่ามันพิเศษอย่างนั้นน่ะเหรอเพราะว่า ผมเป็นเมน Rose นั่นเอง โดนหมดอ่ะผมก็จินตนาการไม่ออกเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าปกติเราจะเห็น Rose แค่ในMV ที่มันเป็นทั้งวงอ่ะนะฮะแต่ว่าอันนี้ โซโล่โอเคโอ้ผมตื่นเต้นมากครับโคตรตื่นเต้นเลยนะฮะอาจจะ reaction ไม่ออกด้วยนะอาจจะนั่งนิ่งไปเลยนะฮะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะเรา ปรับให้มันเป็นสีชมพูให้มันเข้าธีม ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมและถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลย เปิดมาฮะโอ้โหอุกกาบาตชนโลกนะฮะ on the ground นะครับผม บนดินครับ และดูโลกเดี๋ยวกูไม่ต้องพากก็ได้นะฮะอ้าว วิ่ง วิ่งเลย
My life's been magic, seems fantastic. I used to have a hole in the wall with a mattress.
เฮ้ยมันมีความ เป็น กล้องแบบ
Funny when you want it, suddenly you have it.
glitch หน่อย noise noise หน่อย
You find out that your goal's just plastic. Every day, every night, I've been thinking back on you and I. Every day,
ผมควรจะเปิดซับไหมไม่เอาดีกว่าเรา <laughs> กูมาดูงานภาพ
every night, I work my whole life just to get right, just to be like.
เฮ้ยฉากสวยมาก โหนั่นชุดหรือ อะไร เนี่ยมันก็เป็นเพลงแนวเนี้ยใช่ไหม
Never coming down.
character เสียง Rose มันต้องเป็นเพลงแบบเนี้ย
I work my whole life just to get high, just to realize
โอ้โห มันคนละ feel กับ
everything I need is on the, everything I need is on the ground.
ทุกอย่างที่ ผมเคยฟังมาของแบล็คพิงค์ เฮ้ย เฮ้ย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 
On the ground.
โอ้โหจังหวะนี้มาแล้วเว้ยวิ่งสู้ฟัดเว้ยวู้
Everything I need is on the ground. But they don't hear me though.
โอ้โหวิ่งไม่เกรงใจชุดกันเลยทีเดียวจุดนี้
Nah, but they don't hear me though. You're running out of
มีความโจ๊กเกอร์เบาๆ
my world's been hectic, seems electric, but I've been waking up with your voice in my head, and I'm trying to send a message and let you know that every single minute I'm without you, I regret it.
อุ้ยเท่ นะ เฮ้ยมันก็ไม่ได้ เชิงเพลงชิลขนาดนั้นนะ
Every day, every night, I've been thinking back on you and I.
ก็ฟังได้ ค่อนข้าง สากล
Every day, every night, I work my whole life just to get right, just to be like.
โหเปลี่ยนชุดบ่อยมากเลย สุดยอดกี่ชุดแล้วเนี่ย 4 5ไม่รู้
Look at me, I'm never coming down.
ฉากมันจะเป็นหน้าโรงหนัง อุ้ย นี่มัน คาเคบุชิโนะเจสึ ผมไม่ได้คาดหวังที่จะเห็นเลย โอ้โหเดี๋ยวฮะแล้วตรงกลางเป็นชุดสีดำ
Just to
แต่เพลงมันก็ไม่ได้ mood แบบว่ามีความสุขขนาดนั้นนะฮะ ดูจากหน้าแต่ละซีนแล้ว
is on the ground.
อ้าว ยัดแค่ ซุปเปอร์เซนไต
On the ground. Everything I need is on the ground.
คมกริบ จั๊วจั๊ว
But they don't hear me though. Yeah, what goes up must come down. But they don't hear me though.
หัวร้อนไหมล่ะนั่นน่ะ
You're running out of time.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I'm way up in the clouds, and they say I made it now, but I figured it out.
feel mood เริ่มเปลี่ยนเฮ้ยเริ่มมี การยิ้ม
Everything I need is on the ground. Just drove by your house, so far from you now, but I figured it out.
คุยกันล่างแยกแล้วเอา
Everything I need is on the, everything I need is on the ground.
ลอย เบิกบาน ดังดอกไม้ อันนี้ก็ดอกกุหลาบใช่ไหมใช่ป่าวะ
Everything
<laughs> ไม่รู้
But they don't hear me though.
อุ้ยภาพสวยมากอ่ะ โหไปแล้วลอยละลิ้ว
But they don't hear me though.
โอ้โหตายแล้ว
Everything I need is on the ground.
กูตาย อ้าวจบเพลงแล้ว What อ้าวเฮ้ยยังไม่จบ อ๋อเฮ้ยมีเป็น footage อ๋อตัวนี้คือตัว thumbnail ไงวู้ไม่ผิดคาดเท่าไหร่นะครับผมก็เดาออกว่ามันจะเป็นเพลงแนวนี้นะครับผมซึ่งมันเป็นเพลงแนวที่มันไม่ได้ตรงจริตผมเลยนะครับผมไม่ได้ฟังเพลงอย่างนี้เลยด้วยความที่มันเป็น Rosé นะครับผมก็ต้องพูดว่าผมชอบไปก่อนนะครับแต่ว่าไอ้ตัวที่มันมีเสียงแบบยืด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  ไอ้ตรงนั้นอ่ะเอ้ยผมว่ามันก็ทำให้ feel เพลงมันดูไอ้นี่ขึ้นมาหน่อยนึงมาเรามาสรุปกันดีกว่านะครับผมความรู้สึกหลังดูเพลงนี้นะฮะก็ ถ้าพูดถึงตัวเพลงนะผมรู้สึกว่ามันก้าวข้ามความเป็น K-pop ไปแล้วนะครับผมเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมันอาจจะด้วยความที่มันเป็นเพลงโซโล่หรือเปล่านะครับเขาเลยไม่ได้จะทำให้มันดูเป็นK-pop อะไรจ๋าขนาดนั้นแต่ว่าหลังๆมาในแบล็คพิงค์เพลงเขาก็จะเป็นแนวแบบเนี้ยหมดเลยนะครับผมคือมันเป็นเพลงที่ถ้าคุณเอาเพลงของแบล็คพิงค์ไปเปิดพร้อมๆเป็น playlist กับเพลงของยุโรปนะครับมันสามารถฟังไปได้เลยลื่นๆเลยนะครับโดยที่มันไม่รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มัน K-pop production เพลงอะไรเงี้ยคือเขาทำมาดีมากนะครับผมชอบมากเลยความที่ Blackpink มันเป็น global มากขึ้นนะครับเขาเลยทำแนวเพลงของเขาเนี่ยให้มันแบบว่าเป็น mass มากขึ้นเพลงนี้เนี่ยผมว่ามันก็เป็นเพลงเนิบๆนะครับฟังชิลๆนะครับผมด้วยความที่ character เสียงเขาเป็น main ร้องนะครับผมมันก็จะต้องเป็นแบบนี้นะคือจะหวังให้มันเป็นแบบเฮ้ยเพลงโซโล่ของเจนนี่เนี่ยมันก็คาดหวังอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามัน ก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็คงจะกรี๊ดแตกมากเลยนะครับผมแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยก็อารมณ์แบบเฮ้ยดูฟินๆไปแล้วกันนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาแกะเนื้อไม่ได้มาแกะ lyrics อะไรเลยนะครับผมมาดูงานภาพแล้วก็งานเสียงนะครับผมเพราะว่าผมไม่เคยฟังเพลงนี้เลยนะครับไม่เคยฟังจากที่ไหนมาก่อนเลยนะครับส่วนงานภาพนะครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับคือมันมีความ glow ไปหมดเลยนะครับผมมีความแบบเปล่งประกายนะครับผมด้วยชุดด้วยฉากด้วยนะครับคือเนี่ยดูดิมุมกล้องอะไรความโฟกัสความเบลออะไรต่างๆนะครับผมว่าทำมาดีมากนะครับผมแล้วก็เป็นลุค Rose ที่ผมชอบที่สุดด้วยก็คือผมสีบลอนด์นะครับผมก็มีความเล่น slow ด้วยคือมันผมว่ามันมีคอนเซปต์ว่ะแต่ว่าผมไม่ได้เจาะลึกอะไรเพราะว่าอันนี้คือเป็น first reaction จริงๆนะครับผมฉากมีการเปลี่ยนไปนู่นไปนี่ชุดมีการเปลี่ยนตลอดนะครับผมว่ามันจะต้องมีความหมายแฝงแต่สิ่งที่ผมสังเกตได้ชัดเจนผมว่าครึ่งแรกเพลงเนี่ยมันจะอารมณ์แบบเศร้าๆหดหู่หน่อยนะครับแต่ว่าพอท้ายๆเพลงเนี่ยมันอารมณ์เหมือนแบบเฮ้ยมันค่อยๆยิ้มได้แล้วก็ค่อยๆเบ่งบานก็เนี่ย พอหลังจากมันตุ้มใช่ไหมมันอาจจะเปลี่ยน mood ก็ได้นะครับแล้วเริ่มมีชิงช้าแล้วเดี๋ยวกดหยุดก่อนเดี๋ยวมันจะกลายเป็น double reaction ไปนะครับผมนะก็งานภาพเนี่ยผมว่าไม่ต้องพูดเลยนะครับผมปรับเป็น 4K ดูด้วยนี่คือแบบชัดมากนะครับผมชอบบางช็อตที่แบบเฮ้ยเป็นภาพกว้างๆเลยแล้วแบบมี Rose ตัวเล็กๆแล้วแบบอะไรแบบนี้ไอ้เหี้ยมันแบบ cap มาเป็นวอลเปเปอร์ได้เลยนะโดยรวมของเพลง On the Ground นะครับ ดีอิ่มดีมากนะครับชอบก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะแล้วนะครับวันนี้ผมรู้สึกว่าผม reaction ได้เว่นเวอร์ที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลยนะครับผมเพราะวันนี้ผมตื่นเต้นมากไง Love Sick Girl เนี่ยผมยัง Rose มันก็โผล่มาเป็นบางช็อตเฮ้ยแต่ดีอันนั้นก็ดีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าอันนี้มันเป็นงานโซโล่ไอ้สัตว์มัน main น่ะมึงเข้าใจเปล่าก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็คงต้องไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็วันนี้น่าจะลงคลิปช้าด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าขออภัยนะครับผมนะโอเค บ๊ายบายสวัสดีครับ
Everything I need is on the ground. Nah, but they don't hear me though. Nah, but they don't hear me though. Everything I need is on.